เทรนด์การซื้อสินค้าในเมืองไทยแรงขึ้นทุกวันนะคะ คุณทราบไหมคะว่าใน 1 ชั่วโมงมีคนค้นหาสินค้าและบริการบน Google มากกว่า 9 ล้านครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการซื้อสินค้าของลูกค้านั้นมีปริมาณมากอย่างมีนัยสำคัญ และเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะ ทุกวันนี้ลูกค้ามีการค้นหาข้อมูลมากขึ้น เวลาจะซื้อสินค้าอะไรในแต่ละครั้ง ก็จะมีการเปรียบเทียบราคาสินค้าจากผู้ขายหลาย ๆ เจ้าก่อนตัดสินใจซื้อ ลองคิดดูสิคะว่าในฐานะผู้ขาย ถ้าสินค้าของคุณไม่ปรากฏอยู่ในช่วงเวลานี้ คุณจะเสียโอกาสไปมากแค่ไหน ซึ่งถ้าผู้ขายคนไหนกังวลสิ่งนี้ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะด้วยโฆษณารูปแบบใหม่จาก Google ที่เรียกว่า Shopping Ads จะช่วยลดปัญหานั้นไป และช่วยให้การค้นหาสินค้าง่ายขึ้นกว่าเดิม สมมุตินะคะว่าลูกค้าต้องการซื้อแว่นกันแดด ก็แค่ search คำว่าแว่นกันแดด รูปสินค้าพร้อมราคาก็จะแสดงผลขึ้นมามากมาย ยิ่งกดแท็บช้อปปิ้งก็จะมีตัวคัดกรองต่างๆขึ้นมา ช่วยให้ลูกค้าเปรียบเทียบสินค้าได้สะดวกยิ่งขึ้น สนใจชิ้นไหนก็คลิกเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ที่ขายสินค้าแล้วสั่งซื้อได้ทันที มีประโยชน์ขนาดนี้มาเริ่มสร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ผ่านแคมเปญ Shopping Ads บน Google แล้วทำให้ตัวเลือกสินค้าของคุณเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่ลูกค้าค้นหากันนะคะ